โดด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 เร็วๆหาเบิ่งอยู่นั่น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  จุ๊บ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  ยัน
อีหยังล่ะ
ตีแล้วนะ
อีละดานี่
ตีข่อยเนี่ยพี่น้อง
ยายเด้อ
สวัสดีค่ะมื่อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะ พี่น้อง วันนี้เป็นวันที่ 6 กรกฎาคม 64 นะคะ คือมื้อจะเป็น มื้อไลฟ์สดกลุ่มปิดเฮารอบที่ 14 นะคะ คือวันที่ 7 กรกฎาคมนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันที่ 6 นะคะ ว่านุชนี่กำลังพา เด็กๆน้องแดนเซอร์นะคะ มาซื้อชุดเพราะไปขึ้นโชว์ใหม่นะคะ แต่ว่าบอกว่าจะเป็นชุดอีหยังกันนะคะ พี่น้องก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสิมี ผู้ใดขึ้นโชว์นี่แน่นะคะแต่ตอนนี้พาเด็กๆมาซื้อชุด มันสิมี ตัวเลขระดายีนกิบ ประมาณนี้นะคะแดนเซอร์หญิงของเรานะคะ คือจะมีโชว์รับรองว่าพี่น้องต้องประทับใจแท้แน่นอนนะคะนุ่นก็เลยพาน้องๆตามคำสั่งบอสนะคะ ว่าพามาซื้อชุดนะคะ ชุดอิหยังก็สิบ่บอกนะคะว่าจะเป็นชุดหยังนะคะ แต่ว่าวันนี้พาน้องๆมาซื้อชุดแล้วก็ ส่งของให้บอสนะส่ง ดีท็อกคอลลาเจนอะไรประมาณนี้ในเรื่องนี่แหละพี่น้อง นะคะเขาก็สิ save ตัวเองนะคะเพราะว่าโควิด แถวในอำเภอเมืองในหยังก็สิมีแน่นะคะเขาก็ต้อง save ตัวเองด้วยการใส่แมสนะคะมันกระปุกแมสแม่มอยู่พี่น้อง นี่ไงแมสนะคะก็ตอนนี้เด็กๆลงไปล่องชุดล่องอีหยังแล้วนะคะ นุกก็จะตามลงไปแต่ขอเปิดคลิปก่อนนะคะ ก็พี่น้องก็ต้องรอติดตามนะคะรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะ รอบ 14 พรุ่งนี้นะคะรับรองว่าต้องตึงตาตึงใจแล้วก็ประทับใจแฟนคลับทุกคนแน่นอนนะคะ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวนุชสิลงไปหาน้องๆก่อนว่าเพิ่นเลือกชุดอหย่างฮอดไซแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศว่าไปที่ไหนบ้างอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาลงไปกันเลยนะคะ พี่น้องตอน <laughs> จอดส่งของให้ลูกค้านะคะอยู่ร้านนึงแต่ว่ากีบย่างลงไปซื้อของ
เออ
เพิ่นสิคิดว่าเฮาสิขี่ไปเพิ่นสิจอดแต่ว่าเฮาสิบ่จอดเฮาสิขี่จัง เปล่าแกล้งน้องนะ <laughs> อุ้ยเปล่าแกล้งน้องนะ เบิ่งขึ้นมาเพิ่นสิวางไหนเด้อ
หาแก่งนาง
ขึ้นมาเพิ่นสิวางไหน
หาแก่งนางเด้อหาแก่งเด้ออีกจังหน่อยนะยาย
นั่นล่ะ พวกเธอสองคนเลยแฮงบอกดี
อีกจังหน่อยนะยายไปฝุ่นยายยายไปฝุ่นอย่าเปิดเปิดอย่าเปิดเปิด เอาใจละ
ให้แท้ๆมื้อนี้ บ่ได้แกล้งอ่ะ เจี๊ยบบ่ได้แกล้งเด้
อะไรแก
สอง คนข้างหลังนั่นเป็นคนบอกว่าคิดไปอีกคิดไปอีก
ว่าเด้อ
ไม่ได้บอกยังอยู่
อ๋อ
ไม่ได้บอกยังอยู่
ไม่ได้แกล้งบอกอย่าไปหาแกล้งน้องมาสิ
เออบอกว่าจอดได้แล้วจอดได้แล้วอยู่เด้
เออจอดจอด
คนปะว่าเป็นดอกสิภาพแม่ไม่ซ่อนอยู่
จอด จอดทั้งหนาบ้างสิ
เออ เลิศ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนะคะพาเด็กๆอันแวะอเมซอนลงหัน
สวัสดีค่ะ
พาเด็กๆแวะอเมซอนเพื่อซื้ออันจะกลับไปซื้อนี่ก็ได้หอยแครงมาเลยล่ะ
ได้หอยแครงได้กุ้งได้ปูนะตำกินมื้อแรง
ได้หยังเนี่ย ปลาคือหลาย คือหลายแท้
หลายอะออกกันผู้ละ 50ผู้ละ 100ออกกันผู้ละ50ผู้ละร้อยระดมทุนนะคะได้มาหลายอย่างแห้ง
ออกระดมทุนบ่
อย่างละแบบ
อาหารแรง
โล2 โล
ตอนนี้ก็มาแวะตลาดอีกพี่น้องสิแวะส่งของแต่ว่าอัน เพิ่นบ่มาขายของมื้อนี้ก็เลยสิบ่ได้ส่งดอกอันดีท็อกให้อันบอสมื้อนี้นะคะ เอาของมาส่งให้บอสแต่ว่าลูกค้าเพิ่นบ่อยู่นะคะ ลูกค้าบ่มาตั้งของขาย สงสัยสิเป็นมื้อหน้านะคะจิบกับยินกำลังไปซื้ออิหยังบุ
ออกไม่ผลไม้
ว่าไปซื้อฮะ
มังคุดเลยหัวเบอร์
ไปซื้อหมูทุเรียนหรือเปล่า อาจจะไปซื้อหมูทุเรียนนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ได้ซ้อมกันอยู่บ่นี่
ส้ม
ได้ซ้อมอยู่แม่นบ่พี่น้องก็รอติดตามนะคะ ว่าจะเป็นโชว์อะไรนั้นไม่บอกแต่ว่าวันนี้พามาซื้อชุดแล้วนะคะ ชุดหยังก็มาบอกคือกันนะคะ พี่น้อง
รอติดตาม
ขาสันเด่นทีมขาสั้นเด่นนะคะ
จบแล้วนึง
ฮะ
จบแล้วนึง
สมมติตัวเป็นอย่างเจ้าของ
แต่คาสัต
ก็ต้องยอมรับเขาเบื่อเขายังยอมรับเจ้าของขาสั่นเจ้าของก็ต้องยอมรับ ทีมขาสั่นเด่นบอดอื่นเด้ บอดอื่นแบบบีเลยขาสั่นเด่นเธอได้ยังนี่
ไอทุเรียน
ใช้เอามือเนี่ย เอาคือพูดหน่อยฮะแท้
แบบรีบจิกซื้อไปหลายซื้อไปพวกอันใหญ่ก็กินมาบดเสียดาย
สาวหมกทุเรียน
ก็เลยซื้อแบบเล็กๆการกินเขาโรดบอดนะคะก็ต้องมัดถุงไว้อย่างดี
แต่ว่าไม่กินเด้อบ่ได้กินเลยนะคะ
ว่ามีกินเพราะว่าเขาบ่ได้เลือกแบบว่าไปสุกคักนะคะ
มาแล้วค่ะ
ก็แบบพอดีกิน
ได้ยังจิบซี่
อ๋อได้อันผลไม้ค่ะ
ผลไม้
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 หมากไหม
หมากไม้นะคะ
หมากไหม
ยินมาหรอวะ
เพราะว่าเรามากันห้าคนนะคะหาคนบอเออถูกต้องหาคน
มาหาคนแต่ว่าขันยนุนมามากก็จะเป็นมาสี่คน
เอาพวกที่ครับเอาบอ
อยู่
โอ้
ญาติอยู่ต่อด่ากันอยู่ดอก
ซาเล้งกันดี
เดี๋ยว ฉันว่าถ้าสินอยู่ห้ายางเอาดีกว่าบ่
เออ ซาเล้งซาเล้ง
บ่อันนี้บ่ เขาก็ขี่ซาเล้งมากันเลยจ้ะเนาะ
เออ
โอ้ยกินลม
อุ้ย3 ชั่วโมง
ตากแดดบ่
กินลมชมวิว
3ชั่วโมงจนหอนเริ่ม
กินร่มชมวิว
กินลมชมวิว
คือมันนั้นด้วยเนาะผู้ใดไปใช้มีเมย์เปียวมีอัน
ที่ว่าขี่มา
โอ
เจอ
กิน
เคไปกินบุฟเฟ่ต์ยังนะบ่
เออคิดซาเล้งมากินบุฟเฟ่ต์
สมัยตะกี้กันบ่
เออ
แบบหัว
แบบ 3 ชั่วโมง
โอเค
ตุรกี
หอดร้านโลด
มันล่มตีนผากวือดี
ขี่เร็วก็ได้ซาเล้ง
แต่ว่าซุมื้อนี้มันแดดอีหลีพี่น้อง แดดแดดประเทศนั่นเรื่องเฮานี่แดดอีหลี ว่าแต่ออกจากเฮือนนี่วื้ยใหม่แล้วบ่ต้องถามว่าร้อนบ่ต้องถามว่าใหม่บ่นะคะ
ไม่ออกเลยค่ะเยอะ
เอาคือว่าเขาแท้
มันแดงนะ
แล้วดาเข้ามาถ้าขายไงเดี๋ยวหันนั่น
สวัสดีค่ะหนูไม่ได้ออกเด้อ
น้องยีนน้องยีน
หนูหยอกเอื่อยแล้วเล่น
หนูหยอกเอื่อยแล้ววะสัน
ว่าหยอกบ่นี่ ทีมงานแดนเซอร์สาว
ขาสั่น
แดนเซอร์สาวโสดสุคน
ไม่สดพี่หลี
สดค่ะ
โสดค่ะผัวหนึ่ง
โสดอยุติ
สดเอา
<laughs>
โสดแถมผัวเมื่อกี้
เออเลิศยูนะสดแถมผัว
โสดแถมสามี เธอดิ
ไปค่ะกลับบ้านค่ะโสดโสด
โสดแถมยัง
โสด เอา
เอาโสดแถมยัง
บ่แถมหยังก็โสดซื่อๆบ่มีแนวแถมแท้
แท้ โอ้ก็
จีบได้นะคะเป็นคนกินง่ายๆอะไรก็ได้
อืม
แต่ไม่เอาผัก
อ่ะ
ใส่หมู
บ่ง่ายแล้วนะ
กะโอเคกะแสดงว่าลักษณะคน
เยอะๆหมูห้ามสุกเกินไป
แล้วสำหรับคนดูแลนะคะถ้ากินเป็นคนไม่กินจุกนะคะถ้าเลี้ยงไหวก็เลี้ยงนะคะ
ดูแล โอเค
เป็นคนไม่กินจุกค่ะพาไปกิน
โอ้ โอ้โอ
บุฟเฟ่ต์ทุกวันจะดีมาก้เลย
เออเลิศ
เป็นคนไม่กินจุกค่ะแต่ว่ากินบ่อย
เออเลิศ
กระจุกกระจิก
โสดบ่ติ
ปะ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 กลับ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 
โสดบ่นี่บ่ให้ถาม
เนาะ
ไม่ได้โสดบ่
โว้ยมาถามยังเหรอโสดตายบ่ผัวจับกล่องนั่นน่ะบอกว่ามวนน่ะเห็นบ่
เอา
เฮ้ยเขินเออมีนุช
ไปไปพี่น้อง เอา
เอา
เขินแอบเขิน
อีหยัง
เขินสั่น
เอา ยัน
อีหยังล่ะ
ตีแล้วนะ
อีละดานี่
โอ้ยตีข่อยเนี่ยพี่น้อง
ยายเด้อมื่อนั้นตบกลางหลังคอยดังอึกบึ้กกะอักแบบจนเข่าพุ่งแขนนี่
มันเป็นมันอันยี่เป็นบุคคลอันตรายเด้
บอกรักผัว
บอกรักผัวรักมาก เฮ้ยว่ามันเอ็มมี่รักผัวเอ็มมี่วะ
<laughs> เอ็ม
แอมมี่เออยังก็ที่มันไปเลย
อีหยังกับแบ็กซิมอีหยังบอกที่ว่าเขาบอกฮักผัวบอกฮักตาล
อ๋อเออแม่ บอกบ่หักหรอก
เอา
เอาไว้
ไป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 
แจ้งเลยพี่น้องโอเคค่ะเดินทางกลับบ้านพักกันเลยนะจ๊ะ
ตรงลงตรงลง
ยังนี่ผู้ใดคือหาสิอะไร เลย
สวัสดีค่ะนะ
อะไรเลยเลย
สวัสดี
สวัสดีค่ะอยู่กับใครเนี่ยอยู่กับพี่น้ำตาล เอาโดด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 เร็วหาบ่อยู่นั่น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  จุ๊บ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  เดี๋ยวอีหลากันยางแล้ว เดี๋ยวหนูก็เดินแล้วค่ะดูไม่คานค่ะ ไอ้ ให้บายก่อนคือโดดแท้บายนะบายเลยนี่
เออ
บายแก้มก่อน อังก อัก จะช่างกับข่าวข้างละ นู่นกลับมาจากอันพาเรียไปซื้อซูนอนเลยเอากุญแจรถขึ้นมาไว้พอดีมาพออีหลานี่นะ พอดีมาพออีหลา
คือหาเถอะ
หาวอีหลีเนี่ย
เออ
ไหนฟันอันฟันหนูเกิดอีเลียง
อุ้ยน้องยืนเองน้องยืนเองน้องยืนเอง
ฮะ ฮะ
อุ้ย
ฮะฮะ ไก่สิย่างเดี๋ยวนี้
เออ น้องมานี่พี่จะพาอีก
เอา เอาเอา เอาเอาเอา
เออเออ
อือฮึพี่น้ำตาลเมื่อยแท้ๆมื้อนี้
แขนลาแล้วนี่
เนี่ยหาพี่เอดี้นี่
โอ้ย
อะดึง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 
จ้า จ้า
นั่งก่อนค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ นั่งก่อนค่ะ
ไม่นั่ง เอานั่งก็ไม่นั่งได้สิลุกนะอยากลุก อยากลุกกว่านี้ อยากลุกกว่านี้ อยากลุกกว่านี้อะไรลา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 อะไรละมันหนาว เป็นหาวเป็นหนาวอะไรลาลาลา ยิ้มสวยค่ะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานยังไงคะ ยิ้มหวานยังไงคะ เอาเอา นาริตะค่ะ นาริตะค่ะคุณน่ะ เอาเอา
โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หิวมิ้วมิ้ว กินบ่มันกินนี่หรอบ่กินเนื้อกินนมบ่อีหล่ากินนมบ่นั่น บู
อุ้ยอย่าฝ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเฮ็ดให้
๊ บู๊ยเพิ่นนอนลงโลดเพิ่นกินนมบู๊ย
นอนยังไงล่ะเธอ
อีหล่าแม่
หนูนวดให้น้องนอนเมื่อกี้
นอนดีๆไหมคะ นอนดีๆนะคะ
ตัวนี้ไง
เดี๋ยวก็ลุกขึ้นแล้วนี่นะ เอาไปเอาน้องน้ำตาลเอาหลานเอาเอา <laughs> ขาขาขามึงขาขาบ่อยู่ซื่อได้อนี่ ขามันบ่อยู่ซื่อได้อนี่
ตัวนี้
<laughs> โอเคค่ะพี่น้อง
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
หนูกินนมก่อนนะคะ โอเคค่ะพี่น้องหลังจากไปเล่นกับน้องลานิตามาพอดีนุชเอากุญแจขึ้นไปไว้ก็เลยได้พ่อหลาน ก็เลยหยอกกับหลานมานะคะ ตอนนี้ลงมาทำงานแล้วนะคะกำลังจะอนุมัตินะคะ พี่น้องผู้ใดเพิ่นซื้อตั๋วก็ฟ้าวซื้อนะคะ ตั๋วไลฟ์สดกลุ่มปิดวัน รอบ 14 นะคะ มื้ออื่นคือ 7 กรกฎาคมนะคะ พร้อมความม่วนซื่นแล้วก็ความเซอร์ไพรส์อะไรมากมายนะคะ พี่น้องก็ต้องรอชมนะคะฟ้าวซื้อฟ้าวหยังนะคะ พี่น้องตอนนี้กำลังจะอนุมัตินะคะ โอเคค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ติดตามวงเฮ้าพร้อมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ พี่น้องเดี๋ยวนุ่นกระสิบไป อนุมัติต่อนะคะ ก่อนจะไปก็ฝาก ทีมงานทุกคนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนนำค่ะ โอเคไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ